สวัสดีเจ้า สวัสดีเปื่อนๆตินะคะทุกคนเจ้า วันนี้เฮาจะมาเนี่ยกับข้าวตอนเจ้า วันนี้จะมีแกงผักปังเจ้า นี่เฮาจะเก็บจากเก้ามันเลย อันนี้มันเริ่มจะออกดอกแล้วนะเจ้านี่ขาวๆ แล้วก็จะถ้ามันแก่ๆมันก็จะเริ่มแก่แล้วก็จะเริ่มเป็นเม็ดสีดำนี่เจ้า นี่ยอดมันเดี๋ยวเฮาจะเก็บยอดมันนี่ละเอามาแกง แกงใส่หมูนะเจ้า เดี๋ยวพอก่อนว่าในตู้เย็นมีหมูชิ้นหรือว่าหมูสับเนาะ นี่แกงแบบแกงออกส้มๆหน่อย บีบมะนาวใส่เหียหน่อยหนึ่งค่ะจะล้ำเจ้าเดี๋ยวมาเก็บกันเนาะอันนี้เป็นแสงแรกของวันเจ้า เริ่มไปกันเลย เก็บผักปังกันเนี่ยอันนี้เขาจะใช้กรรไกรตัดเนาะมันอ่อนๆหยอดอ่อนๆนี่ แล้วเดี๋ยวจะรีดใบตัวใบก็กินได้ใบแบบ อันนี้หยอดมันอ่อนๆนี่ ใบหมูนี่ก็กินได้นะนี่ ใบซีอีก็แกงล้ำนะเจ้านี่ นี่ ได้หมดเลย แล้วมันก็จะเริ่มเฒ่าเพราะว่ามันถ้ามันใกล้จะออกดอกมันก็จะเริ่มเฒ่าละ อันนี้เขาก็ได้มาแล้วนะเจ้า นี่ได้ประมาณนี้ได้หนึ่งถ้วย แกงได้มาประมาณสักถ้วยหนึ่งนี่ละเจ้า นี่เลย ส่วนมากจะได้ใบเนาะ ยอดมันก็เริ่มเฒ่าแล้วพอมันจะออกดอก นี่เลยเจ้า จุดๆอันนี้ก็จะมาเก็บพริกอะพริกกันนะเจ้า อันนี้จะเป็นพริกสดนะ เดี๋ยวเราจะไปใส่แกงผักปังนั่นแหละ ใจพริกสด อันนี้มันจะฟอๆนิดหนึ่ง แต่กะบ่เป็นหยัง พริกปลอดสาร บ่ได้พ่นยานะเจ้า มันก็เลยฟอๆ เวลาสุกแล้วมันฟอมันน่าจะเป็นโรคอย่างสักอย่าง เอาไปใส่แกงผักปังเลย นี่ พอแล้ว เดี๋ยวเผ็ด ไปก้าน อันนี้เจ้าเมนูเจ้านี่ของเฮาได้มาแล้วเมื่อกี้เฮาไปเก็บมาแล้วเนาะ เก็บเก้าผักปัง เก็บพริกมาแล้ว แต่ว่ามะเขือส้มนี่เฮาไปซื้อเอามานะเจ้า มันปลูกแล้วมันบ่ออกหน่วย อันนี้ก็จะเป็นเมนูของเฮาเจ้านี่เลย แกงผักปังใส่หมูเจ้า อันนี้เราก็จะใส่หอมขาวหอมแดงแล้วก็พริกสดเจ้า แล้วก็ตำให้ละเอียดเลย เครื่องปรุงก็มีแต่อี้ล่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันเรียกแล้วเราก็ใส่กะปิลงไปเจ้า เปียกแล้ว ใส่กะปิลงไป นี่นี่กะปินะเจ้าเป็นกะปิเคยมันก็เลยสีแบบเจี๊ยกุ้งมันนักนักนี่ใส่ละล้ำล้ำใส่เป็นกะปิแบบนี้นะเจ้า แล้วก็ตำเสร็จแล้วเครื่องแกงของเฮาแล้วเดี๋ยวเฮาไปตั้งหม้อต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ใส่น้ำพริกลงไปเจ้า อันนี้เฮาก็จะใส่พริกแกงลงไปก่อน นี่ละเจ้าแล้วก็เปิดเต้าต้มให้มันเดือดก่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นหมูนะเจ้าหมูสดเลยกะกี้ที่เราไปซื้อมาแล้วก็จะห้อยซอยเป็นตินเป็นชิ้นๆนะเจ้า อันนี้จะเป็นมะเขือส้มเดี๋ยวใส่ตอนสุดท้ายเนาะนี่อันนี้กันน้ำเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเรามาเอาหมูใส่ลงไปเลยจ้านี่น้ำเดือดแล้วก็เอาหมูใส่ลงไปรอให้หมูสุกก่อนแล้วเดี๋ยวเราใส่ผักลงไปนะสุกละเดี๋ยวเราใส่ผักลงไปแล้วก็ปรุงรสนี่ใส่ผักลงไปให้อันนี้ใส่ผักปังลงไปแล้วเจ้า ใส่ไปจนมันสลบหนึ่งอย่างวันนี้ใจหม้อน้อยก็เลยซุ่มหม้อเลยเจ้าเดี๋ยวผักเริ่มสุกแล้วใส่มะเขือส้มลงไปนะเจ้า นี่แล้วก็คนๆเพื่อมันมะเขือส้มมันสุกมันจะมีความล้ำของมันเลย ออกส้มน้อยๆแล้วก็คนรอแหมสักพักหนึ่งระหว่างที่เฮาตั้งหม้อไว้นะเจ้าเฮามาเก็บมะนาวก่อนนะเดี๋ยวเอามาบีบใส่แกงนี่เจ้าลูกใหญ่ๆเลยนี่นี่มาดูสิชิมกันนะคะอืมลำเจ้าลำเหมาะขนาดนั้นเลยเดี๋ยวบีบมะนาวใส่เหี่ยน้อยกับส้มจอมลำเหมาะเลยเจ้าหลังจากได้มะนาวจากเก้ามาตะกี้แล้วเรามาบีบเสร็จแล้วปิดไฟแล้วก็บีบมะนาวใส่เหี่ยน้อยเจ้าส้มๆเหมาะขนาดนี่ตักใส่ถ้วยเลยกันนี่เรียบร้อยแล้วเจ้าไปกินข้าวด้วยกันเด้ออืมเหมาะนี่เจ้าเรียบร้อยแล้วตักใส่ถ้วยกินข้าวดีกว่าเนาะกับข้าวเหนียววันนี้ข้าวเจ้าเด้อวันนี้ข้าวเจ้าเป็นข้าวเจ้ากล้องกะล้ำเหมือนกันสดน้ำร้อนๆตอนเจ้าๆนะเจ้าเหมาะขนาดนักเลยเจ้าแกงผักปังใส่จิ้นหมูของเฮารสชาติมันจะออกเค็มนิดแล้วก็เน้นเปรี้ยวเปรี้ยวนำเจ้าเหมาะขนาดนักเลยไม่กินด้วยกันเด้อเจ้านี่นะเจ้าไม่กินด้วยกันเด้อล้ำขนาดเลย มาแล้วเจ้า จิ้มก่อน ยังเหมาะเลยผักปังเฮา นี่ อืม ซดน้ำ อืม คล่องคอขนาด อืม อืม เหมาะแต๊ๆ เรียบร้อยแล้ววันนี้กับข้าว จบไปหนึ่งมื้อเจ้า อืม ใคร ใครมีผักปังแล้วบ่ฮู้จะยะจะใดกิน เมนูนี้ถือว่าลำขนาดเจ้า สวัสดีเจ้า